อ่ะ <laughs> ฮัลโหลมายังวะอ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ <coughs> วันนี้ก็อยู่กับ <laughs> ลิ้นผิดเฮียอะไรอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับ Lung Benz Channel เออ อ่ะเดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึง เมื่อตอนเมื่อสองวันก่อนผมลงคลิปไปใช่ไหมแล้วก็ มันรู้สึกว่า มันยังไม่ไม่กระชับไม่ละเอียดแล้วก็หมวดหมู่มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลงใหม่นะครับ แต่ว่าจะจัดให้มัน สั้นขึ้น อ่า แล้วก็ข้อมูลครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ ขออภัยนะ เดี๋ยวเริ่มจาก การเกณฑ์ทหาร อ่า เกณฑ์ทหารนะครับ สมมุติเราอยากเปลี่ยนคนในหมวดใช่ไหม อ่า สมมติหมวดเนี้ย เอ้ย มีคนปืนกลหนักคนเดียวเอง ก่อนจะเกณฑ์ทหารจะเพิ่มพลปืนกลได้นะครับ เราต้องไปอัปเกรด อัปเกรดก็ต้องมา unlock ไอ้นี่ ไอ้พวกเนี้ย บวกหนึ่งทหารคลาสนี้ในจุดในในหน่วยนี้อะไรเงี้ยนึกออกไหม เราก็ต้องอัพ skill มา นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เราต้องอัพตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ้าอัพตรงนี้ก็ได้หนึ่งคน อัพมาถึงตึ๊ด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 ลงมาข้างล่างนี่ก็ได้อีกหนึ่งคน แล้วก็ถ้าอัพอันนี้จะได้ปลดล็อก engineer เขาจะได้สามารถสร้างปืนกลหนัก ได้นะครับ อ่า ถ้าดูจาก skill แล้วนะครับ เราสามารถมีพลปืนกลหนักได้เพิ่มอีกสองคน แล้วก็มี engineer ได้อีก นิดหน่อยนะ เออ เนี่ย คือสามารถเราสามารถจัดสรรได้ เราสามารถเพิ่มคนได้ ทีนี้พออัพ skill แล้วใช่ไหม สมมติอัพตึ้งแล้ว อัพแล้วกลับมาที่หน่วยครับ กดตรงนี้ แล้วกดเปลี่ยน change change soldier นี่นะ change soldier ตรงนี้ กดปุ๊บ อันนี้คือทหารที่เราเกณฑ์เกณฑ์ไว้แต่ไม่ได้เอาลงหมวดไหนนะ แล้วก็กด enlist soldier soldier เออ โอ้โห ลิ้นเพนเหี้ยอะไรเนี่ย เหินตลอด อ่า พอกด enlist ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกว่าเราจะเกณฑ์ทหารประเภทไหน อ่า อยากได้พลปืนกลหนัก กดเข้ามา เขาก็จะมีพลปืนกลหนัก rank หนึ่ง rank สอง rank สาม ใช้คำว่า บี อาร์ เอ้ย rank ไงถูกแล้ว เออ มันเป็น rank นะ สาม rank อ่า หนึ่ง สอง สาม ต่างกันยังไง แต่ละ rank มันจะมี perk พิเศษไม่เหมือนกันนะ เหมือน rank หนึ่งอย่างเงี้ยของปืนกลหนักก็จะขึ้นว่าบวก สามจุดห้า วิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ rank สองก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า เล็งปืนเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ rank rank สามก็จะแบบฮิวเลือด ได้เยอะ ได้ได้สองเท่าอ่ะ ฮิวเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นฮิวเลือดแรงกว่าเดิม สองเท่า อ่า นี่คือการสรุป แล้วเราก็เลือกเอาครับว่าเราอยากเกณฑ์คนไหนมาอะไรเงี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแต้มที่เขาจะสุ่มมาให้นะ แปดถึงสิบ อะไรเงี้ย เอ่อ แต้มทหารเริ่มต้นมันจะหนักไปตรง weaponry เห็นไหม ในแต้มในหน่วยนี้ อ่า ถ้าเป็นหน่วยอื่นก็จะหนักไปในด้านอื่น เหมือนอันเนี้ยพลปืนไฟอย่างเงี้ย อ่ะเลือดเยอะ แต้ม แต้มเรื่อง healthy เยอะ อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ว่าท่านอยากได้ทหารอะไร แล้วก็เวลาเปลี่ยนทหารเปลี่ยนยังไงอ่ะ เอา เอาดึงออก เนี่ย ดึงออกมา จึ๊บ อันนี้คือช่อง ช่องทหารที่ ที่เราไม่ได้ใช้ สมมุติเรา เราเกณฑ์มาแล้วมันจะอยู่ในช่องนี้ แล้วเราก็ลากกลับเข้ามาใส่ อ่ะ แล้วสมมติเราจะเอาพลปืนกลหนักคนที่สอง ถ้าเรามีเราก็ลากเข้าไปใส่ได้เลย อะไรเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือการเกณฑ์และการเปลี่ยนทหาร เห็นไหมจะมีทหารมันจะมีดาวไหม หนึ่งดาว สามดาว ห้าดาว ห้าดาวยังไม่มีนะ เออ ห้าดาว มีใคร อันนี้มีสี่ดาว เนี่ย ทหารมันจะเติบ ทหารราบธรรมดาน่าจะมีแค่สามดาวแหละ แม็กซิมัมนี่ไง อันนี้ โอ้ อ๋อ มันเป็น เป็นคลาสเว้ย มันเป็นเกรดเว้ย มันจะมีทหารที่ปลดล็อกได้ถึงห้าดาว ที่แบบมีความสามารถถึงห้าดาวได้ เออ เราก็ต้องไปสุ่มนะครับ ไปสุ่มมาเนี่ย กด enlist enlist มาแล้วเราก็จะได้ สามดาว ห้าดาว อะไรเงี้ย มันจะสุ่มนะ เปิดกาชาทหาร <laughs> เออ เราใช้เงินนะครับ การเกณฑ์ทหารใช้ตังค์ คัดหนึ่งหกร้อย คัดสองพันห้า คัดสามยังไม่รู้นะครับ ไปไม่ถึง ประมาณนี้ อ่ะ จบ ทีนี้ เหลืออะไรวะ เรื่องปืน อัปเกรดปืน เออ เอาก่อนเลย รอบที่แล้วยังไม่ได้พูด ปืนเราอัปเกรดได้อีกนะครับ เห็นไหม นี่นี่ ดาวดูตรงไหน ดูตรง ตรงนี้ ตรง ตรงเนี้ย ตรง ตรงนี้ก็ได้อะ ตรงด้ามปืนเนี่ยมันจะมีดาวอยู่ใสๆ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 ใสๆอยู่ นี่มันชื่อปืน นี่เป็นสัญลักษณ์ปืน แล้วก็ข้างบน ข้างบนปืนมันจะมีดาวขอบเหลืองอยู่เห็นป่ะ เออ อันนี้เป็นปืนสามดาว ปืนสามดาว แล้วเขาบอกว่านี่ available upgrade ก็คือสามารถอัปเกรดได้ หนึ่งดาวได้อะไร หนึ่งดาวได้ เอ่อ shot duration อ่า trigger trigger คือไกปืน ไกปืน กดแล้วออกเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกดปั๊บออกปุ๊บ อ่า แล้วก็ New Bolt Assembly นี่คือสองดาว เพิ่ม Rate of Fire เพิ่ม Vertical Recoil Vertical น่าจะเป็นแนวตั้ง ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงถีบแนวตั้ง แรงถีบแนวนอน ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เอ่อ อันที่สาม อัพไปสามดาวก็ New Barrel ลำกล้องใหม่ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Hit Power Hit Power คือไอ้นี่นะครับ แสดงว่าอัพสามดาวยิงแรงขึ้น อ่า Short Duration ก็คือเหนี่ยวไกเร็วขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ปืนอัปเกรดได้แต่ละปืนก็จะต่างกันนะครับ เห็นไหม Hit power new bolt assembly rate of fire ลั่นไกเร็วขึ้น ช็อต เออ เอ้ย เหมือนกัน <laughs> แล้วปืนกลนะ อันนี้เหมือนกัน Very Decoy Hit power shot duration เออ ปืนอัปเกรดเหมือนกันหมดเลยว่ะ Hit power shot เออ เหมือนกัน เหมือนกัน อัปเกรด ทีนี้ อัปเกรดยังไง สมมุติเรา เรามีปืนอยู่เรากดตรงอัปเกรด มันก็จะบอกว่า คุณยัง ยังไม่ได้ research เลย ไป research ซะ อ่า นี่มันก็จะเด้งมาตรงนี้ อัพเวลปืนก็ต้องปลด ปลดตรงนี้ เอ้ย ปลดตรงนี้เป็นสามดาวใช่ไหม ไล่มานี่ปักปัก แล้วก็ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือลด ลดค่าอัปเกรด อัปเกรดมันใช้ตังค์ ใช้ตังค์เยอะเลยแหละ อ่า แล้วก็เนี่ย ลดค่าอัปเกรดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด อันนี้คือ เอ่อ เวลาขายได้ราคาเยอะขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย สมมติเราไม่เอาแล้วเราขายแล้วก็ได้ตังค์กลับมานะครับ ปืนขายได้นะ เออ สมมติไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วกระบอกเนี้ย มันจะมีปืนที่เขียนว่าขายได้นะ อยู่ไหนวะ ขายได้สักกระบอกไหมเนี่ย อ่า นี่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  สมมติคาเก้าแปดใช่ไหม ไม่เอาแล้วขายได้เท่าไหร่ครับ สามสิบบาท มีกี่กระบอกอะไม่รู้อะก็ขายไปดิ มีเจ็ดอันเนี่ย กดขายได้นะครับ ปืนที่เขียนว่า sell ได้ก็คือ sell sell ไม่ได้ก็เก็บไว้นะฮะ ให้มันเต็มเต็มไว้ เนี่ยเนี่ย เออ ปืน sell sell ได้อัปเกรดได้ อ่ะ อันนี้ อ่า ของคลิปที่แล้วไม่ได้พูดนะครับ ลืม <laughs> ขออนุญาต เปิดปรับปรุงแก้ไขนะ อันเก่าเดี๋ยวลบ ลบออก แล้วก็ทำ เราจะทำว่าไม่ ไม่ ไม่เคยเกิดขึ้น <laughs> โอเค แล้วก็ยังเหลือ damage ปืน damage ปืน เอ่อ ดูตรง hit power นะครับ hit power มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าปืนนี้ ยิงระยะนี้ดาไอ hit power เท่าไหร่ damage damage อะ hit power คือ damage นั่นแหละ อ่า เอ่อ ยิงอันนี้ระยะไกล ยี่สิบ นี่ปืนคือ อ่า hit power ยี่สิบจุดห้า เขาจะนับใน สิบ เมตรนะ สิบ เมตรคือ ยี่สิบจุดห้า พอเป็น ร้อย เมตร damage จะตกนะครับ นี่มาดูตรงนี้ ดูตรง กดที่ปืนใช่ไหม กดที่ปืน กด more detail ตรงนี้ อ่า ถ้าดูในหน่วย ก็ ก็จิ้มไปที่ปืนมัน มันก็จะบอกเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า มันบอกตั้งแต่อะไรบ้างบรรทัดแรก Muzzle Velocity ความเร็วกระสุน บอกนะ อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ Rate of fire ต่อนาที คือยิงได้กี่นัดในหนึ่งนาที อะไรเงี้ย เวลา reload กี่วิ เอ่อ การเหนี่ยวไก Shot duration การเหนี่ยวไก น่าจะเป็น millisec มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน Vertical Recoil การดีดแนวตั้ง อ่า Horizon Recoil สามสิบห้า การดีดแนวนู้น Fire System ระบบป้อนกระสุนนะครับ สิบ ลูกแมกกาซีน น้ำหนักปืนบอกหมดนะครับ Sprint Factor ก็คือ เอ่อ น้ำหนักของปืนเวลาที่เราวิ่งแล้วมันจะหนักอะหนัก นึกออกปะ เออ หนึ่งร้อย ก็คือเป็น เป็นค่าหน่วย ถ้าปืนอื่นที่มันหนัก หนักกว่านี้มีปะวะ ปืนนี้ Sprint Factor ห้าสิบ เห็นไหม หมายความว่าไอ้นี่หนักกว่า <laughs> ไอ้นี่น้ำหนัก สิบสาม หมายความว่าชนิดของปืนมีผลต่อการ sprint ของเรานะ เออ sprint คืออะไร คือเดินวิ่งแล้วกด F เอ้ยกด Shift ค้าง แล้วเราแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนึกออกปะ ถือปืนหนักก็ stamina หมดเร็ว อ่า เข้าท่านะ มันก็จะบอกอะไรบ้าง เอ่อ อันนี้อะไรวะ Cartridge Cartridge mass น้ำหนักกระสุนเหรอ คิดว่านะ ใช่ไหม Cartridge mass ไม่แน่ใจนะ แต่หน่วยเป็นกรัมอะ <laughs> หน่วยเป็นกรัมน่าจะกระสุนแหละ เออ แล้วก็มันจะมีไฟ firing mode manual เห็นไหมปืนแต่ละหน่วย แล้วก็อันนี้จะมีอะไร firing mode auto แล้วก็วงเล็บ semi auto อ่า หมายความว่าปืนนี้ยิง semi auto ได้นะครับ ไปลองที่เปลี่ยนโหมดปืนยังไงวะ เออ อ่ะ เออเล็ง เปลี่ยนโหมด ไม่ใช่มั้ง เปลี่ยนโหมดยังไงวะ ลืม อันนี้ mark โอ้ ระเบิดลั่น X เหรอ X ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งเลย เปลี่ยน จำได้ว่าเคยเปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยนยังไงวะ เออ ไม่ใช่อันนี้ วางตั้งขาซ้าย เดี๋ยวนะ switch mode K อ๋อไม่ใช่ นี่ของทหารราบ เฮ้ย ปืนเปลี่ยนโหมดยังไงวะ แป๊บหนึ่ง อ่า โหมด sensitive weapon จริงๆ เข้ามาดูตรงนี้ก็ได้แหละ Mouse weapon arming arming สอง การ reload แต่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 แป๊บนึงเลย <laughs> เราไม่รู้ปุ่มไหนเราสามารถดูตรงนี้ได้ Firing Mode นี่ไงกดตัว H อ่า กด H อ่า เป็น Semi Auto ละ <laughs> นี่เรากดเรากดค้างก็จะออกนัดเดียวละ เราจะเป็น sniper ที่มีกระสุนประมาณ <laughs> ห้าสิบนัด ก็ขึ้นอยู่กับเมาส์คุณและว่าคุณจะแบบอย่างเงี้ย ว่าเมาส์คุณเร็วแค่ไหน หรือคุณกดเมาส์เร็วแค่ไหนนะ อ่า จะเปลี่ยนกลับกด H แล้วก็ดูตรงขวาล่างนะครับ ตรงที่เราจำนวนกระสุน เห็นปะ เนี่ย เห็นไหม ขวาล่างนะ อ่า ประมาณนี้ นี่คือการเปลี่ยนโหมด <laughs> เปิดให้ดูกันแบบดิบๆ เออ คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องหาไง ดูก็รู้เรื่องเลย เออ <laughs> โอเคครับ จบ ยังวะ จบหรือยัง จบแล้วนะ Hit Power เออ แล้วก็เขามีคนถาม ไม่ใช่มีคนถาม ผมสงสัยว่าเลือดตัวละครเราอะมันเท่าไหร่วะ อยากรู้เหมือนกันครับ เท่าไหร่ไม่รู้ เฮ้ย จะดูยังไงวะ เลือดตัวละครเราเท่าไหร่ อ่า how อยากรู้ข้อมูลคนเนี้ย Equipment preset ไม่ใช่ละ เอ่อ ถ้าให้ประมาณ ผมขออนุญาตประมาณแล้วกันนะ ผมไม่รู้ ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ นะ ผมคิดว่า เพราะว่าหนึ่ง ทำไมถึงคิดอย่างนั้น ปืนเกเวอร์นี้ดาม hit power มัน สิบสอง มันจะมีจุดที่ ยิงสองนัดตาย แต่ว่าสองนัดตายหมายความว่าไง หมายความว่า เนี่ย เราจะยิงกันไม่ใช่ระยะ สิบ เมตรอยู่แล้ว ปืนเกเวอร์เนี่ย ยิงกันระยะกลางนะครับ ก็คือประมาณ ร้อย เมตร ร้อย เมตรคือ เก้าจุดแปด ใช่ไหม แต่เราสุ่ม เราสุ่มประมาณนัดสองนัดตายอ่ะ หมายความว่า เลือดน่าจะประมาณ สิบ สิบห้า สิบ ถึง สิบห้า แต่น้อยกว่า ยี่สิบ น้อยกว่า ยี่สิบ หมายความว่า ไอ้พวกเนี้ยยิงนัดเดียวตายชัวร์ แต่ว่าในระยะระยะระยะร้อยเมตรก็ตาย หมายความว่า สิบหก เนี่ยคือตาย แสดงว่าเลือดเราอ่ะอยู่ประมาณ สิบ ถึง ไม่เกิน สิบหก อ่ะ นี่คือ hit point ของเรานะ โอเค ในการคำนวณของผมนะครับ เออ ผมไม่ได้บอกว่ามันเท่านี้เป๊ะๆนะ แต่ ดูจาก hit power ปืนแล้วก็ ดูจากการที่โดนกี่นัดถึงจะตายอะไรอย่างเงี้ย ให้เทียบ ถ้าเป็นปืนกลอย่างเงี้ย ร้อยเมตรนะ ยิงประมาณสองนัดตาย hit power มันสิบสองนะครับ มัน มันไม่ได้เบานะ มันไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบ เฮ้ย ปืนกลลั่นเร็วลูกเยอะ เอา damage ไปสักน้อยๆ ไม่มีอ่ะ ไอเนี้ยสองนัดตาย damage เท่า semi-auto เลย damage เท่าเกเวอร์เลย เออ ประมาณนี้ ก็เกมมัน time to kill มันสั้นนะ time to kill หมายความว่า เวลาเราเจอหน้าศัตรูอ่ะ ยิงกันกี่นัดกว่าจะตายนานหรือเปล่าอะไรเงี้ย สั้นนะครับ ใครเจอก่อนคนนั้นชนะ เออ ก็ประมาณนี้ เหลืออะไร พวก เอส เอ็ม อ่า ลูกซอง ใช่แล้ว เราลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไง ลูกซอง Hit Power สี่สิบหก วงเล็บ ระยะ สิบ เมตร <laughs> ถ้าต่ำกว่านั้นล่ะ สี่สิบ เมตร เหลือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ก็ยังตายนะ พูดเป็นเล่นไป เดี๋ยวไปลองให้ดู ไป ประเทศอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรไม่รู้ ญี่ปุ่นมั้ง อ่า อเมริกานี่หว่า <laughs> ญี่ปุ่นก็เหี้ยแล้ว อ่า ลูกซองฮะ เล็งหัว มันลงตรงไหนครับ เล็งหัว มันลงเบ้ซ้ายมานี่นะ กระจุกกระสุนอยู่ตรงนี้ เล็งตรงนะ เล็งตรง เล็งตรงเป้านะ กระสุนไปไหนครับ กระสุน เบ้ขวา เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยลูกซอง ลูกซองถ้ายิงระยะ ตรงนู้นประมาณ สี่สิบ เมตรนะ นั่นน่ะ ไอ้เป้าไกลๆตรงน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองยิงนะครับ เข้าเป้าไหมวะ สี่สิบ เมตรนี่ก็คือตามที่เขาบอกใช่ไหมว่า damage สิบเก้าอะไรเงี้ย โอ้ค่อนข้างวัดดวงเลยนะ แม่งเลยมานี่ด้วย <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ โอ้ สิบเอ็ด นัด เออ ไกลอยู่นะ แต่ก็เข้าเป้านะครับ กรอกไป แต่ลูก <coughs> สำลัก แต่ระยะมันไม่ใช่อยู่แล้ว ลูกซองระยะเนี้ย เห็นไหม แต่มันยิงได้นะ ดูดูความเกาะกลุ่มกระสุนเขาดิ สี่สิบ เมตรอะ เนี่ย ถ้าเราเล็งแม่นนะ มันเข้าเป้ากันนะครับ แต่ปกติลูกซองเขาก็ไม่เล่นระยะนี้กันอยู่ละ เนี่ย ดูดิ ใครเห็นก็ว่าตายนะฮะ เออ ลูกซองเล่นระยะไหนครับ เล่นระยะ สิบ สิบ ยี่สิบ เมตรเนี่ย ตรงเนี้ย สิบ เมตรเนี่ย กะกลางจอแล้วอัดไปเลยฮะ อย่างเงี้ย เออ ใครมันจะมานั่งเล็งอยู่เสียเวลา เงี้ย สมมติอยู่โน่น โดนไหมไม่รู้ กูโปรย กูโปรย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ลูกซองแล้วก็เล่นกันอย่างนี้ เออ ระยะไกลมีกระสุนย้อยปะ อยากรู้ เล็งตรงนี้ เล็งตรงกลางเป้านะ เล็งกลางเป้า กดไป จะได้ช่วยดูให้คุณผู้ชมนะว่าย้อยหรือเปล่า อ่ากระสุนย้อยลงล่างนะครับ เห็นไหม กลุ่มกระสุนอยู่ข้างล่าง หมายความว่าผมเล็งตรงนี้ กระสุน กลุ่มกระสุนจะตกตามระยะ ระยะไกลกระสุนตก อ่า นี่คือข้อสรุปให้นะ โอเค จบแล้ว <laughs> ออก จบอย่างว่องไว วันนี้มาเร็วนะฮะ ไปเร็วด้วย เออ สรุปแม่งยาวกว่าเดิม คลิปที่แล้ว สิบห้า นาที คลิปนี้ สิบเก้า โอเค แต่มันละเอียดกว่าไง เออ ก็นะครับ ถือว่า ก็สรุป ให้ผู้เล่นใหม่เขาได้ทราบนะ เออ เป็น อี พี ที่หนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยสามละกัน หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ไว้สำหรับทหารใหม่นะครับ ไม่ใหม่ก็ดูได้ แต่ว่าก็ขอบคุณ แต่ว่าอะไรวะ <laughs> คนใต้ คนใต้จะแต่ว่าอยู่ข้างหลัง เออ นั่นแหละครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรติชมเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกำลังใจให้ก็กดไลค์ให้หนึ่งทีก็จะขอบคุณมากนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ